ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ 3D เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับ ผมบอกพี่แล้ว ใครก็ผ่านกันในช่วงค่ำล่ะ เออ เอ็งรีบขับไปเถอะ ภาพยังติดตาข้าอยู่เลย ก๊อฟได้เข้ามารับโจ๊ก ที่ได้ออกจากหมู่บ้านของตน และได้เจอดีที่กิโลเมตร 115 ซึ่งเมื่อก๊อฟได้รู้ข่าว ก็รีบขับรถเพื่อมารับ เพราะตนนั้นเป็นเจ้าของพื้นที่ จึงอยากต้อนรับโจ๊กแบบประทับใจ และอยากให้อยู่ท่องเที่ยวกันก่อน โดยการชักชวนของก๊อฟ ที่ได้หว่านล้อมให้โจ๊กกลับมา ก็เพราะตั้งใจอยากจะชวนไปเดินป่า และอยากให้โจ๊กได้เห็นกับตา ถึงความสวยงามของน้ำตกบ้านตน ซึ่งโดยปกติ โจ๊กคงจะไม่ย้อนกลับมาแน่ๆถ้ารุ่นน้องไม่ชักชวนไปเดินป่า ที่เป็นกิจกรรมที่ตนชื่นชอบ จึงเป็นเหตุผลที่ย้อนกลับมาในครั้งนี้ โดยในวันนั้น โจ๊กก็ได้มาถึงบ้านกอบ และนั่งพูดคุยต่างๆ เกี่ยวกับแผนการเดินป่าในวันนี้ ว่าจะเดินทางไปที่ใดกันบ้าง นี่ไอทีเพื่อนผมเอง มันจะไปกับพวกเราด้วย ที่เป็นคนในหมู่บ้าน ที่เป็นเพื่อนสนิทของกอบ และจะเดินป่าไปด้วยในครั้งนี้ กับพวกกอบและโจ๊กที่จะไป ซึ่งโจ๊กก็ตั้งตื่นเต้น ที่จะได้เดินป่าครั้งนี้ และถือเป็นการพักสมอง ที่ได้เจอเรื่องน่ากลัวเมื่อครั้งก่อน ในเวลาต่อมา ทุกคนก็ตั้งเตรียมสิ่งของ เพื่อให้พร้อมที่จะออกเดินป่า ที่จะต้องเที่ยวไปกันวันนี้ ซึ่งการวางแผนของทั้งสาม ก็จะเดินเท้าไปที่น้ำตกแห่งหนึ่ง ที่อยู่กลางป่าลึกเขตชายแดน และก๊อฟกับทิพย์ก็ชินเส้นทางอย่างดี ซึ่งคาดว่าจะถึงในช่วงบ่ายนี้ เดินทางเข้ามาในป่า ก็จะเป็นธรรมชาติที่สวยงาม ที่ล้อมรอบไปด้วยหุบเขา และมีลำธารทอดยาวเป็นสาย ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ของสัตว์ป่านานาพันธุ์ในแถบนี้ ซึ่งในระหว่างเดินทาง ก๊อฟก็ได้พูดคุยต่างๆ เกี่ยวกับน้ำตกที่กำลังจะไป ว่ามีความสวยงามมากน้อยเพียงใด ที่อยากให้พี่โจ๊กได้เข้ามาดูสักครั้ง และดื่มด่ำกับบรรยากาศที่สวยงาม ก็คงต้องประทับใจกลับไปแน่ๆ เดินทางเข้ามา2 ชั่วโมง ก็จะผ่านเข้ามาในป่าลึก ที่ล้อมรอบไปด้วยโพรงหญ้า และต้นไม้ที่คล้ายกันทุกทิศทาง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่โจ๊กได้พบเจอ ถ้าไม่คุ้นชินคงจะหลงเอาง่ายๆ ข้าเข้าใจแล้วว่า ทำไมคนถึงหลงป่ากัน ใช่ครับพี่ ถ้าเข้ามาไม่ชินเส้นทาง มีหลงกันทุกคน เดินทางเข้ามาอีกไม่นาน โจ๊กก็ได้ยินเสียงน้ำตกไกลๆ ที่บ่งบอกถึงสถานที่ด้านหน้า ว่าคงเป็นจุดหมายของเราวันนี้ ที่ทั้งสามตั้งใจจะมากัน เมื่อโจ๊กเห็นน้ำตกครั้งแรก ก็ทำให้ตนประทับใจเป็นอย่างมาก ที่น้ำตกนั้นมีความสวยงาม และเกินความคาดหมายเอามากๆ เป็นไงพี่โจ๊ก สวยจริงว่ะ โดยน้ำตกที่โจ๊กมา ก็เป็นน้ำตกที่สูงสวยงาม ท่ามกลางป่าเขาที่เขียวขจี ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากๆ ทั้งสามไม่รอช้าอะไร ได้ลงเล่นน้ำกันอย่างเมามัน โดยอากาศที่ร้อนอบอ้าว ซึ่งทำให้ทุกคนต่างก็สดชื่น และสนุกในการเล่นน้ำครั้งนี้ แต่สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะขณะที่โจ๊กได้กระโดดน้ำ ก็ได้เกิดประสบอุบัติเหตุขึ้นมา จึงทำให้ทุกคนต่างก็ตกใจ เป็นไงบ้างพี่ พอเดินกลับไหวไหม ข้าว่าไม่น่าไหวว่ะ ซึ่งอาการของโจ๊กตอนนั้น คงจะเดินกลับเวลานี้ไม่ได้ เพราะบรรยากาศเริ่มมีฝนตั้งเขา และคงจะมืดก่อนออกจากป่าแน่ๆ เราไปนอนห้างของนายพรานดีกว่า พรุ่งนี้เช้าค่อยกลับกัน โดยต้นไม้บริเวณนั้น ได้มีห้างสองสัตว์ที่นายพรานทำไว้ และทิดก็ได้นำขึ้นไปพักที่นั่น พอจะปลอดภัยจากน้ำป่าที่ไหลหลาก และพรุ่งนี้เช้าก็เดินทางกลับกัน ในเวลาต่อมา ทั้งสามก็ขึ้นมาบนห้าง ที่อยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้น และมองออกไปเห็นน้ำตกได้ชัดเจน เวลาผ่านมาไม่นาน สายฝนก็ได้ตกลงมาตามคาด ที่ทำให้ชุ่มฉ่ำไปทั่วบริเวณ และน้ำตกก็เริ่มเพิ่มปริมาณยิ่งขึ้น ซึ่งการได้เจออุปสรรคนี้ ก็ทำให้โจ๊กคิดในแง่ดี ว่าถ้าพวกเราไม่ได้นอนที่นี่ ก็คงไม่ได้สัมผัสความท้าทาย ที่ได้เจอเองในครั้งนี้ เวลาผ่านมาในช่วงค่ำ ก็เป็นบรรยากาศที่หนาวเย็น ที่ล้อมรอบไปด้วยสายฝน และบวกกับความมืดของภายในป่า ที่ทำให้รู้สึกถึงความน่ากลัว และดูวังเวงกับน้ำตกแห่งนี้ โดยในคืนนั้น กอบก็ได้กำชับกับทุกคน ว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เราจะไม่ลงไปจากห้างโดยเด็ดขาด ซึ่งเป็นกฎของการนั่งห้างที่รับฟังมา แต่เมื่อโจ๊กนั่งอยู่นั้น ก็ได้เจอกับชาวบ้านคนหนึ่ง ที่คล้ายกำลังเดินไปใส่เบ็ด จึงกำลังจะขอความช่วยเหลือ แต่ถูกก๊อฟได้สั่งห้ามไม่ให้ทักไป ในป่าลึกแบบนี้ ไม่มีชาวบ้านเข้ามาตอนนี้หรอก ซึ่งการบอกเล่าของกอบ ว่าบริเวณที่เราอยู่นั้น ไม่มีชาวบ้านเข้ามาตอนนี้แน่ๆ เพราะเป็นป่าที่ลึกและไกล และชาวบ้านคนนั้นก็แปลกๆที่เดินผ่าสายฝนโดยไม่ใส่เสื้อ ซึ่งผิดจากนิสัยชาวบ้านอย่างมาก เมื่อเหตุการณ์ผ่านมาได้สักพัก ทั้งสามก็ได้เห็นชาวบ้านคนเดิม ได้ยืนอยู่บนยอดของน้ำตก ดูแล้วคงจะไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ และสิ่งที่ทั้งสามได้เจอ คือร่างของชายคนนั้น ได้กระโดดลงมาอย่างน่าหวาดกลัว ทั้งสามรับรู้ถึงเหตุการณ์ และพร้อมใจกันที่จะข่มตาหลับ เพื่อให้ผ่านพ้นคืนนี้ไปโดยเร็ว โดยตลอดในค่ำคืนนั้น ทั้งสามก็ต่างรู้สึกได้ ว่าด้านล่างที่อยู่ใต้ห้าง มีชายคนนั้นได้ยืนมองขึ้นมา เช้าของวันต่อมา ทั้งสามก็รีบออกจากป่า และเข้ามาถึงหมู่บ้านอย่างปลอดภัย ซึ่งประวัติของน้ำตกแห่งนั้น ทั้งสามก็ได้รับฟังจากปากชาวบ้าน ว่าสายน้ำด้านบนจะเป็นกระแสที่แรง และมักมีชาวบ้านขึ้นไปหาปลา และถูกกระแสน้ำพัดไหลล่องลอย จนมาหล่นที่น้ำตกจนเสียชีวิต และนายพรานที่ไปล่าสัตว์ยามดึก ก็มักจะเจอกับเรื่องราวสุดหลอน ที่ทำให้น้ำตกแห่งนี้ ไม่มีใครไปเมื่อตะวันตกดิน